สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชส มีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเกาที่คันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์ครับ กับรายการที่สรรหาเรื่องราวที่มีสาระประโยชน์ มาบอกมากล่าว แล้วก็มาเล่าให้กันฟัง ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชม รวมถึงสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เรื่องไหนที่เรายังคงติดขัดค้างค้างคาใจอยู่มาเกาให้หายคันกัน สัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องของหัวหน้างาน แล้วก็พูดกันไปนะครับว่าเราเองเนี่ยก็ต้องสำรวจตัวเองไว้ ถ้าเราเป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นงานในลักษณะที่เราจะต้องไปคุมคนอื่น มีลูกน้องเนี่ยก็ควรจะมีการปรับตนเอง แต่ถ้าเราอยู่ในฐานะที่เป็นลูกจ้างลูกน้องเขาเนี่ย <laughs> ยุคนี้ทนเอาหน่อย
เดี๋ยวเพิ่งพิจารณาอะไรเลย <laughs> อยู่ไป
<laughs> ดูดูกันไปให้ทราบไว้ว่าอ๋อหัวหน้าฉันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
อยู่ไป ใช่
แล้วจะได้ปลงๆนะครับ แต่ว่าอย่างไรยุคนี้โควิด สิบเก้า ท่านผู้ชม เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ แล้วก็หลายธุรกิจเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขาลง
เป็นดาวร่วงกันเยอะค่ะ
ใช่ครับ แต่ก็มีธุรกิจดาวรุ่งเหมือนกัน สิ่งสำคัญเนี่ยคือเราถ้าเรามีโอกาสแล้วก็มีงานทำมีรายได้อยู่ตอนนี้เกาะงานไว้ก่อน
เขาเรียกว่ากอดให้แน่นๆเลยค่ะ
<laughs> ครับ
อย่าให้หลุดไปนะคะ
ครับ นั่นแหละครับ รวมถึงใครที่ยังไม่มีงานประจำตอนนี้ก็ฮิตกันมาก การหารายได้เสริม การทำค้าขายออนไลน์นะอาจารย์สมัยนี้ก็มีคนผันตัวไปทำอิสระกันเยอะ
ก็เวลามีคนมาบ่นเนี่ยพี่ก็จะบอกว่าเฮ้ยก่อนที่คุณจะบ่นคุณดูนะ
อืม
เวลานี้มันไม่ได้แปลว่าแย่กันทั้งหมด
ครับ
เสมอตัวก็มี
อา
ดีขึ้นกว่าเดิมก็มี
อ๋อ เห็นเขาบอกว่า เศรษฐกิจสมัยยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยก็มีคนมองหลายทฤษฎี บางคนก็บอกว่าเป็น V shape บ้าง ตกแรงพุ่งแรง บางคนก็มองบอกว่าเป็น U shape บ้างก็มีขึ้นบ้าง
พี่ว่าสรุปไม่ได้หรอก
สรุปยากใช่ไหม
แล้วแต่ธุรกิจ
ครับ บางคนก็บอกว่าตอนนี้ยังเป็น L อยู่เลย ก็คือตกลงมาแล้ว แล้วก็ราบเรียบอยู่ในระดับนี้ยังไม่ขึ้นมา
คือถ้าไปมองไอ้ตัวที่มันเป็น L มันก็มีแจ็คพี่ว่าเขาไม่ได้พูดผิด
อ๋อใช่ไหม เขาก็เลยออกมา
แต่เขาอย่าไปสรุป
ครับ เขาก็เลยออกมาเสนอเป็นทฤษฎีใหม่ว่า ตอนนี้น่าจะเป็นเศรษฐกิจแบบรูปตัว K คือมีทั้งชี้ขึ้น แล้วก็มีทั้งชี้ลงด้วย
นั่นแหละถูกต้องอันนั้นน่ะ
ใช่ไหมอาจารย์
อย่างเช่นพวกไรเดอร์เนี่ยเขารวยกันจะตายช่วงเนี้ยเออ
เนาะ โอ้โฮตอนนี้ <laughs> คนผันตัวนะท่านผู้ชมนะ
อันเนี้ยเขากระดกขึ้น
ใช่ไหมจากพนักงานบริษัทนะฮะ
อ่า
ตอนนี้ขอขับไรเดอร์อะ
ส่วนธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่ออาจจะแย่ลงเพราะรัฐบาลสั่งปิดเนื่องจากว่าเป็นธุรกิจเสี่ยง
อ๋อ ครับๆ
นะครับมีการสัมพงสัมผัส
ครับ
แต่บางธุรกิจรัฐบาลเปิดให้แล้ว
ครับ
แต่คนก็ยังไม่ไป
เหรออาจารย์ ยังไงอะ
อ้าว
อันไหนอะ?
สมมติว่าอย่างนี้ตอนนี้เขาให้เปิดห้างแล้ว
อืม อ๋อ ใช่ครับ
แจ็คอยากไปเดินไหมล่ะ
ก็ <chuckles> ไปตามโอกาสอันควร
ไม่มันเท่ากับสมัยก่อนไหม
<chuckles> โอ้คนก็น้อยลงครับ
ก่อนที่จะมีโควิด
ยังเงียบอยู่
พี่เนี่ยไม่ไปเลย
ครับๆอืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าเปิดแล้วมันจะดีเสมอไป
ครับ อืม
คนที่เขายังกลัวก็ยังมี
อืม
อย่างเมื่อตอนปีใหม่มีคนถามพี่ว่าจะไปไหน
ครับ
พี่บอกไม่ไป
อืม
ต่างประเทศก็ไม่ไปต่างจังหวัดก็ไม่ไป
อ้าว
แล้วพี่ยังบอกเขาอีกว่า
บอก ครับ
ก็คงไม่ไปจนกว่าจะสิ้นปีหกห้า
โอ้โฮ ยาวเลยเหรออาจารย์
ก็คือมันเป็นช่วงที่เราอยากระมัดระวังอ่ะแจ๊ค
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเศรษฐกิจที่แย่ลงเนี่ยมันอาจจะแย่ลงในมาตรการของสบค
ครับ
ที่มองว่าธุรกิจอย่างเงี้ยเสี่ยงยังไม่อยากให้เปิดอย่างเช่นพวกผับพวกเทคใช่ไหมครับ
อืม อืม ครับ ใช่ ๆ
ที่ว่าเวลาจะอยู่ในนั้นก็คุยกันเสียงดังเต้นรำใกล้กันกินเหล้าแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ โอ้โฮ มันแออัดยัดเยียดด้วยเนาะ
ใช่แต่บางธุรกิจไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลสั่งปิด
ครับ
เกี่ยวกับคนยังไม่อยาก
อืม
อายกตัวอย่างตอนนี้สปาเขาก็เปิดได้แล้ว
ใช่ครับ
ตามปกติพี่เป็นคนที่นวด
อ๋อ อาจารย์ก็ไปนวดเหมือนกัน
อ่า
ครับ
แต่พี่ก็ตั้งใจว่าจะไม่นวดจนกว่าจะสิ้นหกห้าอะไรเงี้ย
<chuckles> อ๋อ อาๆๆครับ
ไม่ใช่รัฐบาลสั่งปิดนะรัฐบาลให้เปิดแล้ว
ครับ ใช่ๆ
แต่เราไม่ไป
อืม คือบางคนเนี่ย ก็คือระมัดระวังตัวเองกันมากขึ้นนั่นแหละ
ใช่ อือฮึ
ห้างก็เดินน้อยลง การให้บริการที่ร้านที่มีความใกล้ชิด อย่างร้านนวดแบบนี้ก็ไปน้อยลง
กินข้าวนอกบ้านก็น้อยลง
เออ จริงด้วย
ใช่ไหม
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นมันถึงบอกว่าไอ้ตัว เค ถูกต้องแล้วบางอย่างกระดกขึ้น
ครับ ใช่
บางอย่างนั้นลง
อืม
แล้วบางอย่างลงเพราะเป็นธุรกิจเสี่ยง
อ๋อ จริงจริงๆ
ทำให้ทางรัฐบาลต้องปิด
จริงจริงๆอืม
ส่วนบางแห่งนั้นเป็นธุรกิจเสี่ยงในสายตาของลูกค้า
อืม ครับขาของ
คือแม้รัฐบาลจะเปิดให้แต่คนก็ไม่ไป
ครับ ครับ ขาของตัว เค ที่ชี้ลงเนี่ย เราก็จะเห็นในหลาย ๆ ธุรกิจ อย่างเช่นธุรกิจการบิน
ใช่
อย่างเงี้ย ที่เขาก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลย
อ่า อ่าฮะ
เพื่อนที่เป็นแอร์หลาย ๆ คนต้องหยุดงาน อาจจะต้องออกจากงาน เพื่อนที่เป็นนักบินหลาย ๆ คนก็เช่นเดียวกัน
คนวงการบันเทิงใช่หมด
บันเทิงด้วย
นะฮะ
คนที่อยู่ในวงการการท่องเที่ยวก่อนหน้านี้ก็หนักนะอาจารย์
แต่ตอนนี้ฟื้นนะฮะ
ใช่ไหมครับ เริ่ม เริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว
กระดกขึ้นแล้ว
ทีนี้เราก็จะเห็นตัว เค ที่เป็นขาขึ้น ตอนนี้มีอะไรที่สังเกตที่เราเห็นเยอะบ้าง
โอไรเดอร์นั้นขึ้นแน่นอน
<laughs> เออ ทำไมเต็มถนนเลยอะตอนเนี้ย
เอาก็คนอยู่บ้านไงสั่งซื้อของออนไลน์
อ๋อ
พี่เนี่ยเอาเงินใส่เข้าไปในบัญชีออนไลน์พี่เนี่ยใส่เท่าไหร่ก็ไม่พอ
อา <laughs> เอาไปถมไม่เต็มสักที สั่งตลอดใช่ไหมอาจารย์
คือมันน่าซื้อไปหมดไงผลหมากรากไม้ขนมนมเนยข้าวของเครื่องใช้
อ๋อ ครับ อืม ครับ
นะคะ
เออ คือสังเกตจากที่ออฟฟิศตัวเองที่ทำงานนะอาจารย์นะ ตอนนี้เนี่ยนะครับ ส่องไปรษณีย์กันพัสดุมาส่งกล่องพะเนินเป็น
มาทุกวันค่ะมาทุกวันค่ะ
กองใหญ่เลย
ที่บริษัทพี่ก็มาทุกวันค่ะ
ครับ แล้วช่วงเที่ยงๆนะครับ เราจะออกไปพักรับประทานอาหารเนี่ยนะครับ คือเรายังอุตส่าห์จะไปเดินบางลำพูนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนสั่งไรเดอร์มาแล้วก็กดโทรศัพท์รอรับอยู่ด้านหน้าบันไดอะฮะ
ถูกต้อง นี่ไง
ให้ไรเดอร์มาส่งเป็นพิซซ่าร้อนๆ เป็นไก่ทอดร้อนๆ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็มีตัวกระดกขึ้นอย่าไปสรุปเป็น
อ๋อ
L เป็น V เป็น U เลย
เออ มันก็มีทั้งลงด้วย
มันแล้วแต่ธุรกิจที่มันเหมาะสมหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้น
แล้วก็มีทั้งขึ้น ครับ ครับ อีกธุรกิจหนึ่ง แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ก็มีคนผันตัวไปทำกันเยอะเหมือนกัน ก็คือประเภทรีวิวเวอร์กับยูทูบเบอร์อาจารย์
อันนี้ระวังเถอะ
ทำไมเยอะขนาดนั้น
ระวังจะไม่ยาว
ทำไมอะ ทำไมอะ
ก็เริ่มมีคนโกหกมากขึ้น
<chuckles> นี่เราไม่ได้พูดถึงเคสใดเคสหนึ่งนะ
ไม่ไม่ได้เรื่องยังไงเทนหนึ่ง
อา ๆ ๆ
แล้วก็เสร็จแล้วของเป็นอย่างนี้คนมันจับได้ในเวลาไม่นานหรอก
คือต้องซื่อสัตย์ต่อธุรกิจนิดหนึ่ง
แจ็คจำได้ไหมครั้งหนึ่งที่มีเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งซึ่งดาราขึ้นโรงพักกันเป็นแถวอ่ะ
ครับ อ๋อ จำได้
มันจะเกิดอย่างนี้ขึ้นอีกหลายยี่ห้อเอาแล้วกัน
ใช่ไหมครับ
มันหลอกลวงกันของปลอมของหมดอายุของไม่มีคุณภาพอะไรตางๆนานา
อืมๆ อืม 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 อื่ม อ
คือจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายในเมืองนอกเมืองนาเนี่ยนะคะ
ืม ครับ
คนที่จะรีวิวต้องใช้อย่างน้อยหกเดือน
อ๋อ เหรอครับ
ในบางประเทศ
คือต้องใช้เองด้วย แล้วก็ต้องมีระยะเวลาด้วย
หกเดือน ถ้าหากว่าไม่ได้ใช้แล้วทำต้องเขียนทั้งป้ายว่า
ครับ อืม
เพจเซเลบริตี้
คืออะไร
เป็นดาราที่รับจ้างรีวิว
อ๋อ อาๆ
ให้คนพิจารณาไง
อา ๆ ๆ
ถ้าพิจารณาถ้าเกิด
อืม
พูดแบบออร์แกนิก
อา
ชอบจริงพูดจริง
อา
กับอีกอันหนึ่งเขาจ้างพูดเคยพูด
อา มันต่างกันนะ
เขาให้ขึ้นเลยค่ะ
มันต่างกันนะ
ถ้าคุณใช้แล้วแล้วคุณชอบใจมาคุณใช้มาแล้วหกเดือนแล้วคุณชอบใจคุณรีวิวไปเลย
อืม ครับ ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ใช้แต่ว่าเจ้าของสินค้าเขาอยากจ้างคุณ
อืม ครับ
ก็ได้ไม่ว่ากัน
อ๋อ
แต่ขอให้ขึ้น
อืม ๆ อ๋อมันเป็นอย่างงี้
เพจเซเลบริตี้
ใช่ไหมครับ เขาก็ต้องขึ้นบอกหน่อย จะได้บอกเงื่อนไขกับคนที่มาติดตาม คนที่มาฟอลโลว์เนี่ย
ว่าคุณรับจ้างพูดนะ
เออ ว่าเป็นเงื่อนไขแบบนี้ว่า อันนี้เขาจ้างให้พูด
อ่า
อ่า ก็จะเป็นแง่มุมของสินค้าที่อันเนี้ยคือโดนจ้างมา
ค่ะ
ก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้น แต่ก็เห็นคนมาทำหน้าที่นี้ อาชีพนี้กันเยอะมากขึ้นเหมือนกัน มีข้อสังเกตที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับ จะเป็นอย่างไรพักตรงนี้ก่อน เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลยอะ บางทีก็หนึ่งเดือนบางทีก็สองเดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบหนึ่งปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
Accelerate.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะอืม
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดีรักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
ผมเป็นคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่ก็ชอบเข้าไปดูการรีวิวสินค้าที่เราสนใจเนี่ยสินค้าที่เราอยากได้เนี่ยเราก็จะหาข้อมูลก่อนถูกไหมอาจารย์แล้วสมัยนี้การไปกดหาข้อมูลในเน็ตเนี่ยแล้วก็จะมานั่งอ่านเนี่ยโอ้มันเสียเวลาเราก็เลยต้องดูเป็นคลิปดูการรีวิวผ่าน YouTube ผ่านช่องทางอื่นๆผ่าน TikTok ผ่านอะไรไปอย่างเงี้ย
มันก็เลยเป็นช่องทางให้กับบางคนไม่ว่าทุกคนนะคะ
นะฮะ
ที่เป็นมิจฉาชีพแต่บังเอิญเป็นกู๊ดพรีเซนเตอร์
อ๋อ หอ
เป็นคนนำเสนอได้อย่างน่าสนใจ
อืม
คนก็จะคล้อยตาม
อืมอืมก็คือเราเริ่มมองเห็นเคสหลายๆเคสที่ผ่านเข้ามาแวบๆเร็วๆตอนนี้นะ
โอ้ยเป็นคดีต้องมาดูเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
เต็มไปหมดเลย ที่เขาบอกว่าเขาไลฟ์สดขายของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
อ่าฮะ
แล้วก็มีช่วงเวลาที่เอาพ่อค้าแม่ค้ามาแล้วก็เดี๋ยวคนก็เตรียมจะเอฟสินค้ากัน
เอ่อแจ็คจำคดีที่ดารารีวิวแล้วขึ้นโรงพักกันได้ใช่ไหมคะ
จำได้ครับ
แจ็คจำเอ่อกรณีของดาราที่ทำธุรกิจแล้วก็โดนเจ็ดครั้งเจ็ดคราได้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ จำได้ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าแจ็คเจอที่มีนายตำรวจเข้าไปที่ตลาดแล้วไปจับ
อ้อ
เต็มไปหมดเลยได้ใช่ไหมคะ
ครับ จำได้ครับ
คือนี่เพียงแค่ตัวอย่างนะแจ็ค
อืม อืม
แจ็คจะเห็นว่าเวลานี้คนเขาไล่ไล่มองหาคนที่ present เก่งๆแล้วมีคน
ครับ
follow เยอะๆแล้วก็ให้มารีวิวใช่ไหมคะ
อืม คือจ้างเขานั่นแหละ คนที่เขามีฐานคน
ใช่
follower เยอะอยู่แล้ว คนที่เขามีชื่อเสียง
อืม
ไลฟ์สดแต่ละทีคนดูเป็นพันเป็นหมื่น
เสร็จแล้วก็ตอนหลังก็จะมีว่าอันนี้ไม่มีอย.อันนี้ไม่ผ่านการตรวจสอบนะคะ
นั่นไง อ้าว อืม
อันนี้เป็นของหมดอายุอันนี้เป็นของปลอมและแจ็คเห็นข่าวที่เขาไปจับได้ในโกดังไม่เป็น
อืม ครับ เห็น
ถังๆอยู่ในบ้านนั้นบ้านนี้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นพี่จึงบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้นะอยากให้ประชาชนระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งเราจะกลายเป็นคนที่ไปหนุนคนชั่วให้เติบโต
ใช่ อา อืม ครับ อืม
แล้วพอคนชั่วคนหนึ่งเติบโตได้ก็จะมีคนเลียนแบบ
โอ้ เพราะเห็นว่าเมื่อฉันทำได้
ว่า ทำอย่างนี้แล้วมันโต
สำเร็จแล้วรายได้ดีด้วยนะอาจารย์
นั่นไง
ก็เลยเอามาเลียนแบบบ้าง
พี่เนี่ยจะไม่สัมผัสคนพวกนี้เลย
อ๋อ เหรอครับ
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยความซวยหรือว่าสิ่งที่มันเป็นผลกระทบเกิดเนี่ย มันจะเกิดกับผู้บริโภคไง
เกิดกับผู้บริโภคหนึ่ง
ครับ
สองเกิดการเลียนแบบก็คือมีคนทำเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม โอ้โฮ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับ สินค้าถ้าเป็นสินค้าไม่มีคุณภาพ สินค้าถ้ายิ่งเอามาใช้กับผิวกับหน้าเรานะอาจารย์ อันตรงอันตรายมานี่เรื่องใหญ่เลย
พี่เป็น พี่เป็นคนที่สั่งซื้อของออนไลน์เยอะนะแจ็ค
ครับ
แต่พี่สั่งซื้อจากเจ้าของโดยตรง
อ๋อ
พี่ไม่ได้ซื้อตามรีวิวเวอร์
หมายถึงว่าจาก Official อย่างงี้เหรออาจารย์?
อ่าก็คือหมายความว่านี่คือคนที่เป็นคนทำเองผลิตเองแล้วเขาก็มานำเสนอเล่าเรื่องเป็นคอนเทนต์อะไรต่างๆของเขา
อา อืม อืม
แต่พี่ไม่เคยเข้าไปกดดูรีวิวเวอร์ที่ไม่ใช่เจ้าของสินค้าเลยจริงๆเพราะเพราะพี่ตามคดีต่างๆที่อยู่ในข่าวพี่บอก
<chuckles> เออ อะฮะ
โอเคเอางี้แล้วกันเจ้าของขายเราซื้อถ้าไม่ใช่เจ้าของขาย
ครับ
มีรีวิวเวอร์มาแนะนำจะเป็นอะไรก็ตามไม่เอา
อืม แต่บางคนเขารีวิวนี่ก็สมชื่อจริง ๆ นะว่า รีวิวเวอร์จริง ๆ มัน <chuckles> มันโอเวอร์กันไปจริง
<laughs>
ๆ อะ มันเกินที่เขา
และที่สำคัญ อยากจะเตือนไว้เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคนคนหนึ่งรีวิวสินค้าเดียวกันมากกว่าหนึ่งยี่ห้ออย่าซื้อ
อ้าว ครับ ใช่ไหมครับ เพราะว่า
เขารับจ้างแน่นอนแจ็ค
เพราะโดนจ้างแน่ ๆ อืมๆ ๆ
อ่ะสมมติมีเซรั่มใช่ไหมเซรั่มกอเซรั่มขอเซรั่มคอให้ตกลงใช้อะไร
ใช่ๆอา อา เออๆ
ใช้อะไร
เออ ๆ ๆ ในคนเดียวกันเนี่ยนะ
ในคนเดียวกันถ้าหนึ่งยี่ห้อยังพอจะฟังขึ้น
เออ อา
แต่ถ้าเกิดสองสามยี่ห้อเป็นสินค้าประเภทเดียวกัน
อืม อืม
รับจ้างแน่นอน
โอ้โฮ คือใช้ดีไปหมด
ใช่
อา วันนี้นี่ครีมยี่ห้อเอ วันถัดมา อ้าว มีครีมยี่ห้อบีอีกแล้ว
อ่าฮะ มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่พี่ยอมรับถ้าเกิดเป็นรีวิวเวอร์แต่บางเอิญพี่ไม่ได้ใช้นะแต่ถ้าใช้
วันถัดไป อะไรอาจารย์
อาหาร
อ๋อ
ถ้าเขาแนะนำร้านอาหารหลายร้านพี่ยอมรับ
อืม <chuckles>
แต่ถ้าเกิดเป็น
เออ
ครีมสามยี่ห้อเซรั่มสองยี่ห้ออะไรเงี้ยนะคะพี่ไม่เอาแล้ว
อืม อืม ต้องรับจ้างแน่นอนเพราะฉะนั้น
รับจ้างแน่นอน
เราต้องดูดี ๆ แล้วสิ่งสำคัญเนี่ย มันก็คือการใช้วิจารณญาณของเราเองนั่นแหละ ถูกไหมอาจารย์
พี่ขี้เกียจใช้พี่ก็เลยบอกซื้อจากเจ้าของ
<chuckles> คือ
คือถ้าไปอ่านรีวิวเวอร์อย่างที่แจ้งพูดอ่ะอ่านรีวิวเวอร์ต้องใช้วิจารณญาณพี่ขี้เกียจใช้พี่เลยซื้อจากเจ้าของ
เราเอง ครับ ดีไปหมด อืม อ้าวเหรอ คือที่เขาพูดมา เขารีวิวมา มันดีไปหมดเลยอะอาจารย์
นั่นไงพี่บอกแล้วพี่ไม่พี่ไม่ซื้อของตามรีวิวเวอร์แต่พี่จะซื้อของจากคอนเทนต์ของเจ้าของสินค้า
อา อ๋อ ทีนี้อาจารย์จะมีข้อแนะนำยังไงสำหรับท่านผู้ชมโดยทั่วไปเนี่ย นอกจาก อ้าว อาจารย์มีเคล็ดลับส่วนตัวว่าอาจารย์จะซื้อจากคนที่เขาขายโดยตรง ไม่ได้ไปซื้อต่อจากคนอื่นที่เขารับมาขาย
ใช่
แล้วก็นำมาโฆษณาต่อ
อือฮึ
อาจารย์จะมีเคล็ดลับยังไงในการที่จะพิจารณา หรือว่าวิจารณญาณในการที่จะเลือกซื้อสินค้าจากพวกยูทูบเบอร์หรือว่านักวิจารณ์ออนไลน์เหล่านี้
พี่แนะนำไม่ได้เพราะพี่ไม่ใช้
<chuckles> ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมอาๆไม่ใช้เลย
พี่ไม่ใช่ไม่เคยได้ใช้ไม่ใช้เลย พี่ไม่เคยเข้าไปอ่านรีวิวใด
อืมอืม
ๆขนาดพี่สั่งซื้อจากเจ้าของนะคะ
ๆ ๆ ครับ ๆ
ถ้าในเพจของเขาข้างล่างมีรีวิวแล้วพี่ยังไม่อ่านเลย
โอ้ เหรอครับ
จริง
อาจารย์เป็นคนไม่เชื่อรีวิว
ๆคือพี่ไม่มั่นใจ
อ๋อ
แต่ไอ้ส่วนต้นที่เจ้าของเขาบอกอันนี้มาจากคุณแม่นี่มาจากคุณย่านะหรืออันนี้เอามาพี่จะอ่านจากเขาแต่บางทีเนี่ยเขาจะแถมรีวิวเวอร์มาด้วยไง่
อืม อืม อันนั้นมี Story ครับ ใชๆ
ว่าสินค้าเขาเนี่ยนอกจากตัวเขาพูดแล้วเนี่ยมันก็มีลูกค้าที่เคยซื้อรีวิว
อา อา อ๋อ
พี่ก็หยุดแค่นั้นไม่อ่านละ
คืออันนั้นเราไม่ทราบนะ บางทีเขาอาจจะจ้างรีวิวก็ได้
อ่าพี่ก็ไม่รู้ไงพี่เอาของตัวเขานั่นแหละ
บางทีก็อาจจะเป็นหน้าม้าก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหม
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นด้วยวิธีการซื้ออันนี้ของพี่เนี่ยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
อืม อืม
เท่ากับทองพรีเมียมโกลเนี่ยนะคะ
<chuckles> บริสุทธิ์มาก
พี่ได้ของดี
ใช่ไหม เพราะซื้อจากคนขายอืม
พี่ได้ของดีจริงๆเลขาพี่นี่อิจฉาพี่เลย
อืม นั่นไง
บอกทำไมอาจารย์สั่งอะไรออกมาแล้วมันดีหมดเลย
อืม
ส้มดีสับปะรดดีนะคะขนมดีเสื้อผ้า
เออ อา อา
ผ้าผ้าเช็ดตัวอะไรต่างๆที่พี่ซื้อ
ครับๆ
ดีไปหมด
อืม
เพราะพี่ซื้อจากเจ้าของ
อืม อย่างงี้นี่เอง
พี่ไม่ได้ซื้อจากรีวิวเวอร์แล้ว
ครับ
ให้พี่ไปหารีวิวเวอร์พี่หาไม่เจอเลยเพราะพี่ไม่คิดคิดจะใช้
ครับ แต่สมัยนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชม
อืม
คนนิยมการเข้าไปชมรีวิวกันเยอะ
อือฮึ
จนบริษัทห้างร้านต่าง ๆ เองเนี่ย จะต้องตั้งทีมการตลาดสำหรับเพื่อที่จะมาทำรีวิวโดยตรงอะ
นั่นแหละเพราะว่าถ้าไปอ่านตำรานะบังเอิญพี่สอนใช่ไหมในตำราเขาบอกว่า
ครับอาจารย์ครับ
เรื่องของเอ่อการที่จะเชื่ออะไรออนไลน์เนี่ยให้ดูที่
ครับ
transparency and authenticity
อุ๊ย คืออะไรครับ?
transparency คือต้องมีความโปร่งใส
อ๋อ
authenticity แปลว่าตัวจริงพูด
อ๋อ
ไม่ใช่แอดมินพูด
อ๋อครับต้องเชื่อแบบนี้
นะครับ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอใช้หลักสองข้อนี้
อืม
ข้อแรกถ้าจ้างมันก็ไม่ใช่ transparency แล้ว
ไม่โปร่งใส
มันไม่ออร์แกนิกแล้ว
ไม่รู้ว่าโดรนจะให้พูดอะไร keyword คำนี้ต้องมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าฮะ ใช่ อันที่สองไม่ใช่ตัวจริงสมมติว่าแจ็คเป็นคนดัง
อืม ครับๆอืม
แต่ว่าแจ็คไม่ได้ทำเองให้ลูกน้องทำแต่ว่าเออเป็นชื่อแจ็คอันนี้ไม่ authentic แล้วนะ
อืม อืม อืมมันก็ไม่ใช่ของแท้
ถูกไหม
เออแต่ว่ายุคนี้ครับ
อ่าแค่นี้แหละ ง่ายๆ
ก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าการรีวิวก็มีผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อของลูกค้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยนะครับในฐานะผู้บริโภคมันอยู่ที่การตัดสินใจของท่านแล้วว่าท่านจะมีวิจารณญาณอย่างไรเชื่อว่าหลายท่านคงเคยโดนเคสที่อาจจะโดนหลอกบ้างอาจจะไม่ตรงกับปกบ้างเนี่ยน่าจะเคยลองแล้วล่ะสำหรับคนซื้อสินค้าออนไลน์บ่อยๆนะครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นพักตรงนี้สักครู่ก่อนช่วงหน้ากลับมาสรุปปิดท้ายกันครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลยอะ บางทีก็หนึ่งเดือนบางทีก็สองเดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบหนึ่งปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเชื่อในรสชาติเชื่อใจจายา
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชส มีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับมาสรุปปิดท้ายกับเกาที่คันนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าสังเกตดูนะอาจารย์ เวลาไปติดตามใน YouTube หรือว่าอย่างอื่นก็ตามเนี่ยนะ ถ้าคนรีวิวที่เขาซื่อสัตย์หน่อยนะ เขาจะบอกเลยว่ารีวิวนี้เขาได้รับการจ้างมาแล้วก็สินค้าที่ส่งมาให้เขาน่ะเป็นสินค้าให้ฟรีให้ทดลอง อีกประเภทหนึ่งก็จะบอกว่าอันนี้เป็นสินค้าที่ผมซื้อเอง ดิฉันซื้อเอง แล้วก็ได้นำมาใช้เองจึงมารีวิวต่อ เขาจะบอกแบบนี้
อันนี้แหละคือ transparency
อ๋อ
ความโปร่งใส
ครับครับ
แต่ประเภทรับจ้างโดยตัวเองไม่เคยได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม เขาก็จะไม่บอกเราใช่ไหม
อันนั้นไม่ดีค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพี่ปลอดภัย ตัวพี่ปลอดภัย เพราะพี่ไม่เคยใช้
<laughs> เออ
รีวิวเวอร์อย่าโกรธกันนะคะ
เออ
คือมันเป็นนิสัยส่วนตัวที่อยากจะซื้อของจากเจ้าของมากกว่า
เออ อืมอืม อืม
คนที่เป็นรีวิว เพราะว่าอย่างรีวิวเราไม่อาจจะรู้ได้ว่าใครรีวิวแบบออร์แกนิก ก็คือเชื่อจริงๆ
ครับ
หรือใครรีวิวเพราะรับจ้างมาก็เลยไม่อยากจะใช้ค่ะ
อืม นี่สมัยนี้ระวังตัวเองยากนะอาจารย์ หนึ่งคือรีวิวเนี่ยเราไม่รู้จะเชื่อใคร
อ่าฮะ
สองคือเราจะตรวจหาความจริงได้ยังไงว่าอันเนี้ยที่เขาพูดมันเป็นความจริง
มีวิธีการง่ายนิดเดียว
หรือทำยังไงฮะ
ไม่ใช้
เอาโถ่เอ้ย
<laughs> อ่าถูกต้องไหมล่ะแจ็ค
แล้ว แล้วสามตอนเนี้ย
ก็คำถามแจ็คนั่นนะวิธีการหลบคำถามแจ็คนั่นคือยังไง ก็จะไปยุ่งกับเขา
อา <laughs> อ๋ออย่างนั้นเอง
ก็จบ
แล้วตอนนี้นะ ไลฟ์สดเนี่ยมันบีบคั้นหัวใจเราว่ามันต้องซื้อเดี๋ยวนี้อะ
เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ต้องซื้อเลยไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันคนอื่น
ไปเพิ่มเนื้อเยื่อหน่อยดีไหม
<laughs> อ่ะ
เพิ่มเนื้อเยื่อในสมองหน่อยนะ
เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยเงินของเรานะครับ รักษาไว้ให้ดี อย่าให้ใครหลอกได้นะครับ อย่าเชื่อสินค้าอะไรมาก จนกว่าจะได้ลองเองนะครับ หรือว่ามีวิจารณญาณเยอะขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เป็นความหวังดีที่เราฝากไว้ให้กับเกาที่คันในสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ผมกับอาจารย์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ